คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ปรากฏตามประวัติว่ามาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อปานได้ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักใต้ เมื่อท่านมา ฉันข้าวอยู่ที่วัดสะเกตเวลาเช้า ขณะฉันนั่นแหละท่านก็คุยให้ฟังคุยให้ญาติโยมฟัง ว่าท่านไปเที่ยวปักใต้มาคราวนี้ท่านได้คาถาดีมาบทหนึ่ง สามารถทำคนที่ยากจนให้เป็นคนมีความเป็นอยู่สบายสบาย ถ้าทำอย่างเพลา ถ้าทำถึงขั้นสมาธิจิตแล้วบุคคลนั้นจะถึงความร่ำรวย แล้วท่านก็กล่าวคาถาให้ฟังช้าๆสามครั้ง อันนี้อาจจะเป็นนโยบายของท่านก็ได้ เพราะการที่ท่านใช้ท่านจะให้คาถาบทใดบทหนึ่งให้อะไรกับใครท่านมักจะพูดสรรพคุณซะก่อน มาพูดแล้วก็ฟังคนขอว่าใครจะขอท่านบ้าง ถ้าใครไม่ขอท่านก็เฉยเสีย ถ้าใครขอท่านก็อนุมัติ นี่เป็นอย่างนี้นะเว้นไว้แต่เครื่องรางของขลังที่ท่านทำแจก ท่านแจกแล้วถ้ามีก็ต้องมีคนมาขอเหมือนกันท่านไม่ให้ก่อนถ้าขอแล้วท่านแจกไม่อั้น แจกไม่คิดราคา ไม่ใช่ว่าอย่างนี้หนึ่งบาทอย่างนั้นสองบาทอย่างนี้สิบบาทอย่างนี้ยี่สิบบาทไม่ใช่อย่างนั้น ท่านทำของของท่านไม่มีราคาท่านทำเพื่อมุ่งแจกเป็นเมตตาบารมี ตอนนี้เมื่อท่านพูดจบไปสามจบแล้วก็ไม่มีใครถามไม่มีใครซัก พอดีฉันเสร็จยถาสัพเพเสร็จญาติโยมกลับหมด ตอนนั้นเหลือแต่นายประยงตั้งตรงจิตคนเดียวเจ้าของห้างขายยาตราใบโพตลาดท่าเตียน เพราะว่าสมัยนั้นเขายังไม่เรียกว่าห้าง เขาเรียกกันว่าร้านขายยาตราใบโพ ทำไมจึงเรียกอย่างนั้นก็เพราะว่าสมัยนั้นนายประยงยังไม่ใช่คนร่ำรวย ยังเป็นคนขายพอได้พอกิน ไอ้คำว่าขายพอได้พอกินในที่นี้ก็หมายความแกมีกำไรเดือนหนึ่งอาจไม่ถึงร้อยบาท บางเดือนแกบอกว่าเดือนไหนถ้ามีกำไรสุทธิถึงสองร้อยบาทแต่เดือนนั้นสองคนผัวเมียนอนไม่หลับดีใจ เมื่อชำระ บัญชีแล้วงบดุลบัญชีแล้ว ได้กำไรถึงสองร้อยบาท นอนไม่หลับทั้งคืน คุยจุงจิงจุงจิงจุงจิงสองคนผัวเมียนี่จะเล่าให้ฟัง ว่าปลื้มอกปลื้มใจว่าเดือนนี้เราได้กำไรถึงสองร้อยบาท นี่รู้ฐานะของนายประยงไว้ก่อนเพราะนายประยงนั้นมีฐานะเป็นอย่างนั้น ต่อมาเมื่อเข้าไปกันหมดแล้วนายประยงไม่ไป อยู่เป็นคนสุดท้าย เมื่อคนอื่นไปหมดแล้วแกก็เข้าไปกราบกราบหลวงพ่อปาน เรียนท่านว่าหลวงพ่อครับคาถาที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นี้ก็ผมขอเรียนเป็นคนแรกครับ แล้วท่านก็บอกว่าเออประยงดีแล้วไอ้ลูกหัวปี ไอ้ที่พ่อพูดเมื่อกี้นี้พ่อก็อย่าไว้กำลังใจของคนว่าใครเขาต้องการบ้าง ถ้ามีคนต้องการพ่อก็จะถ่ายทอดให้ถ้าไม่มีคนต้องการพ่อก็จะเก็บเอาไว้ เองเป็นคนดีเนี่ยเป็นลูกหัวปีเป็นคนต้องการคนแรก ไอ้คำว่าลูกหัวปีเนี่ยหมายความหัวปีในเรื่องของคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า พ่อจะให้เอากระดาษมาจดนายประยงก็บอกว่ากระผมขโมยจดไปแล้วก็รับ ท่านก็บอกว่าเอากระดาษมา จดไปแล้วก็ นายประยงก็ไปมอบให้ท่านท่านก็จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวครูบาอาจารย์ ว่าขอให้สงเคราะห์อนุเคราะห์ลูกหัวปีทำให้เกิดผล เมื่อท่านมอบให้แล้วท่านก็กล่าวว่าโยง ถ้าคาถาบทนี้ยังเรียนไปแล้วนะพ่อจะให้เวลาเองหนึ่งปี ไปทำให้เต็มที่ทีเดียวทำให้เป็นกรรมฐาน ลองเอาให้ถึงที่สุด ถ้าเองปฏิบัติแล้วถึงขนาดนั้นถ้ายังไม่เกิดผลพ่อจะไม่นำคาถานี้ไปสอนคนอื่นต่อไปอีก เพราะว่าเองนำคาถานี้ไปปฏิบัติเกิดผลแล้วพ่อจะพิมพ์แจกเป็นสาธารณะเราต้องพิสูจน์กันด้วยผลไม่ใช่เรียนมาแล้วก็เชื่อกันไปอย่างเดียวอย่างนั้นใช้ไม่ได้ อย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นแต่เรียนอย่างเดียวพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ ต้องปฏิบัติให้เกิดผล ในสมัยครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าไปชุมสงฆ์ ก็เทศโปรดเมื่อเทศโปรดแล้วพระพุทธเจ้าถามพระสารีบุตร พระสารีบุตรถ้อยคำสอนที่ตถาคตพูดมาแล้วนี้สารีบุตรเชื่อไหมพระสารีบุตรบอกข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ เล่นพระทั้งหลายเหล่านั้นมองพระสารีบุตรตาบูดตาเบี้ยวไปตามๆกัน คิดว่าพระสารีบุตรนี่อวดดีนี่พระพุทธเจ้าตั้งให้เป็นอัครสาวกยังอวดดีนี่จะใช้ไม่ได้ไปแล้ว นี่สำหรับจิตใจพระที่เป็นปุถุชน แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ว่าอะไรถามต่อไปว่าสารีบุตรทำไมเธอจึงไม่เชื่อ พระสารีบุตรบอกว่าก่อนที่ข้าพระพุทธเจ้าจะเชื่อต้องทดสอบคาถาข้าถ้อยคำสอนของพระองค์ก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ นี่หมายความต้องไปปฏิบัติถ้าผลมีตามนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงเชื่อพระพุทธเจ้ายกมือขึ้นสาธุ ว่าดีแล้วสารีบุตรดีแล้วอาขาตาโรตถาคตา ตถาคตเนี่ยเป็นแต่เพียงคนบอกเมื่อบอกแล้วถ้าใครหลงเชื่อ เชื่อสนิทว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงคนนั้นจัดว่าเป็นอธิโมกขศรัทธาน้อมใจเชื่อตถาคตไม่สรรเสริญ เมื่อฟังแล้วต้องนำไปประพฤติปฏิบัติพิสูจน์ความจริงจากคำสอนของฉันก่อนจึงกว่าจะเกิดผลและจึงเชื่ออย่างนี้ฉันสรรเสริญสารีบุตรสารีบุตรเป็นคนดีนี่เป็นอย่างนี้สิอีก นี่คติของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นไอ้ที่ฉันพูดเห็นเล่าอะไรมาให้ฟังตั้งแต่ต้นจนอวสานเนี่ยเป็นเทปสุดท้ายเทปนี้ก็ตาม คนผู้ฟังทั้งหมดอย่าเชื่อฉันนะ เมื่ออะไรก็ตามที่ฉันกล่าวไปแล้วว่ามีผลเป็นอย่างนั้นมีผลเป็นอย่างนี้ก็พยายามทำกันให้ได้ พยายามศึกษากันก่อนปฏิบัติกันก่อน แล้วก็ปฏิบัตินี่ต้องปฏิบัติขั้นเอาชีวิตเข้าแลกกันใช่ไหมไอ้แบบชนิดที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอนฉันไม่ใช่ คนประเภทนี้ไม่คบ คนประเภทนี้พูดให้ฟังก็เหนื่อยเปล่าไม่เกิดประโยชน์ ตอนนี้มาเล่าถึงคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าต่อไปนายประโยงไม่ได้รับไปแล้วก็เอาคาถาไปปฏิบัติ ท่านใส่บาตรทุกวัน เวลาจะใส่บาตรก็ว่าคาถาเก้าจบ ตอนเย็นบูชาด้วยก็บูชาด้วยคาถานี้เก้าจบตอนเช้ามืด ตื่นขึ้นมาเช้าหรือเช้ามืดก็ตาม บูชาเก้าจบเวลาใส่บาตรจบแข็งข้าวเก้าจบเวลาจะไปนั่งขายของ ว่าคาถาเก้าจบเวลาเลิกจะขายของว่าคาถาเก้าจบนิ้วเอาก็จริงๆเมื่อเวลาตอนกลับมาจะขายของแล้วนายประยงเล่าให้อาตมาฟังและเล่าให้ฉันฟัง ว่าท่านกลับมาแล้วท่านก็เมื่อมาถึงอาบน้ำอาบท่าเสร็จบริโภคอาหารเรียบร้อยนั่งพักผ่อนสบาย แต่เวลาที่นั่งพักผ่อนท่านก็ภาวนาคาถาบทนี้ไปด้วยเป็นกรรมฐาน ภาวนาอย่างคาถาที่เราภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกว่าคาถาบทนี้ช้าๆตามสบายๆไม่ต้องรีบร้อน ทำจิตให้มีอารมณ์สบายเวลาขายของเมื่อเวลายามว่างท่านก็ภาวนาคาถาบทนี้ไปด้วยนี่เขาเอาจริงขนาดนี้ เมื่อเวลาอาหารย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เข้าห้องพระ เข้าห้องพระภาวนาคาถาบทนี้เป็นกรรมฐาน นายประยงเจ้าของห้างขายาตราใบโพบอกว่า มีตอนที่จะเกิดผลหนักมันเป็นอย่างนี้ ฟังไว้ให้ดีนะ พวกที่เอาจริง ตอนที่จะเกิดผลหนักเวลาเข้าไปเจริญกรรมฐานเนี่ยรู้สึกมีแสงสว่างเกิดขึ้นคือหลับตาเนี่ยรู้สึกเหมือนใครตะเกียงมันจุดไกลๆ ตอนนี้ไม่ใช่อะไรหรอกก็เป็นอารมณ์ของสมาธิที่เรียกว่าอุปจารสมาธินั่นเอง มีจิตใจเอิบอิ่มเป็นสุขในกรรมฐาน มีความปลาบปลื้มบางครั้งท่านบอกว่าได้เห็นภาพพระสงฆ์บ้างพระพุทธรูปบ้าง ที่ตอนนี้ที่เขาเรียกว่าจิตถึงอุปจารสมาธิ ถ้าถามพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยถ้าไปเจริญเป็นกรรมฐานแล้วก็มีผลเหมือนการเจริญกรรมฐานธรรมดาในด้านสมถะ เป็นฌานเป็นสมาบัติเหมือนกันมีคุณค่าเท่ากัน ถ้านักเจริญกรรมฐานแล้วถ้าจะเอาคาถาบทนี้ไปเจริญเป็นกรรมฐานจนกระทั่งได้ฌานสี่ อย่างนี้ฉันก็ดีใจด้วย เพราะว่าจะให้ผลทั้งสองทางกล่าวคือในสมัยที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่ยากจนเข็ญใจเมื่อตายไปแล้วก็จะไปพรหมโลกเป็นอย่างน้อยนะ จึงกล่าวว่าคาถาบทนี้ให้ผลถึงพรหมโลกเป็นอย่างน้อยนะ สมบัติตามธรรมดาบุคคลเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิที่สุดและปัญญามันเกิดเมื่อปัญญามันเกิดแล้วก็พิจารณา ด้วยอำนาจ ปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์ ก็จะเข้าถึงขั้นวิปัสสนาสูงสุดมีอาจไปถึงนิพพานเลยนะคาถาบทนี้เนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านไปนิพพานกันนับวงไม่ถ้วนแล้ว แล้วพวกเรามางุมงามงุมงามอยู่ข้างหลังเห็นว่าคาถาของท่านเป็นเพียงคาถาหาลาภเวลาภาวนาก็คิดหาลาภไอ้อย่างนี้มันไม่ถูก แต่เวลาภาวนาคาถาบทนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คิดหวังลาภหวังผล คิดว่าทำจิตให้บริสุทธิ์เท่านั้นอย่าลืมนะ ไอ้เคล็ดลับที่นิดหน่อยๆนี่เป็นของสำคัญ ในประโยคได้ฟังว่านับตั้งแต่ระยะนั้นเป็นต้นมา พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิอันนี้ว่ากันเรื่องกรรมฐานเลย มีตอนนี้แหละท่านบอกว่าของขายเนี่ยขายดี ขายดีจริงๆทำเท่าไรยาทำเท่าไรขายหมดแต่ว่าจำนวนของยานี่เอาแน่นอนไม่ได้ ท่านบอกบางครั้งยาขนาดนี้เราทำให้พันห่อ ขายไปแล้วพันห่อบัญชีครบถ้วนแต่ยายังเหลือ อืมมาแล้ว วันนี้เงินที่เก็บอยู่ในเซฟก็เหมือนกัน เวลาจะเก็บเงินท่านก็จุดธูปจุดเทียนว่าคาถานี้ก้าวจบตามแบบ เวลาจะนำเงินออกมาจากเซฟเอามือพอเปิดเซฟมือจับเงินยังไม่ดึงออกมาก่อนว่าคาถาก้าวจบแล้วดึงออกมา แต่ขณะที่เอามือจับเงินต้องยังไม่นับเอามานับข้างนอก ถ้ามันเหลือความต้องการว่าก็เก็บเวลาเก็บก็ว่าก้าวจบทำอย่างนี้ ท่านบอกเงินก็เหมือนกันเงินในเซฟในบัญในบัญชีในใช้ครบถ้วนตามจำนวนที่เก็บไว้เอาเข้าเท่าไรใช้เท่านั้นแต่เงินมันยังเหลือ นี่จำให้ดีนะ จำให้ดีว่าคนนะที่อยากรวยต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเอาคาถาไปนอนกอด แล้วคาถาไปวางไว้แจกมันหลายหมื่นเล่มแล้วฉันเองเนี่ยคาถาบทนี้พิมพ์แจกหลายหมื่นเล่ม อาหาคนเอาจริงเอาจังมาก็ได้ได้ไว้สามสี่คนนนปักใต้นน บังเอิญในคนที่ได้จริงๆก็เป็นคริสเตียนซะด้วยมีฉันได้พวกคริสที่เป็นลูกศิษย์กับพระคาถาบทนี้มาก กับพระของหลวงพ่อปานกับน้ำมันมนต์หลวงพ่อปานหลวงพ่อก็เป็นของหลวงพ่อปานทั้งนั้นที่ได้ลูกศิษย์เป็นคริสต์ ท่านบอกว่าตอนนี้มันงอกอยู่เสมอ จะทำอะไรก็ตามรู้สึกมันมาบอกไม่ถูก บางทีนั่งนั่งอยู่ก็มีคนเข้ามาบอกลาภให้ไปลงทุนอย่างนั้นให้ไปลงทุนอย่างนี้ บางคราวทุนที่จะลงมันก็เกินเกินกว่าเท่าที่มี เพราะว่าตั้งใจจะทำจริงๆแล้วก็มีคนเอามาให้เอามาให้ยืมบ้างเอามาให้กู้ชั่วคราวบ้างพอลงทุนอย่างนั้นได้ แล้วการค้าการขายใดๆก็ตามเมื่อลงเมื่อลงชอบใจจะทำเมื่อทำไปแล้วไม่เคยขาดทุน มีแต่กำไร เห็นมรรคเห็นผลชัดเจนแจ่มใส ท่านเล่าให้ฟังตอนนั้นบอกท่านไม่กลัวแล้วอีตอนนี้หลวงพ่อบอกว่าจะสร้างอะไรเท่าไรให้บอกมาเถอะ หลวงพ่อบอกให้เขาสร้างอะไรเท่าไรลงทุนเท่าไรเงินมันก็งอกติดตามมาทุกที จะสร้างวัดสกีวัดจะทำอะไรก็ตามเขาบอกเขาไม่อั้น ถามว่า คุณไม่อั้นเนี่ยคุณไม่คุณไม่กลัวเงินหมดเลยบอกแกก็บอกว่าผมจะกลัวหมดทำไม ที่หลวงพ่อบอกบุญเท่าไรผมทำกับหลวงพ่อเท่าไรผมก็รวยเท่านั้นรวยมากกว่าที่ไอ้ผลรายได้มาติดตามมาบอกไม่ถูก นี่จัดว่าเป็นในอานิสงส์ของการทำจริงของนายประโยงตั้งตรงจิตห่างขยาตาใบโพจำไว้ จำให้ดีแล้วต่อไปแกก็ปฏิบัติกรรมฐานเพราะคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าบทนี้ถึงฌานสี่เป็นประจำ นี่ตอนที่แกปฏิบัติถึงฌานสี่นี่แหละแกสร้างไม่อั้นสร้างอาคารต่างๆสร้างโรงเรียนสร้างศาลาวัดสร้างพระอุโบสถเฉพาะโรงเรียนนี่สร้างมากเพราะแกชอบโรงเรียนแกบอกว่าเป็นการให้ปัญญาแก่กุลบุตรกุลธิดา อย่างโรงเรียนของวัดโพนี่แกบอกว่าแกสร้างถึงสี่ห้าล้านบาท โรงพยาบาลนี่สร้างที่ไหนเป็นแสนแสนไม่น้อยกว่าห้าแสนบาท หลังหนึ่ง สร้างได้ทุกปี ในกรุงเทพเป็นจังหวัดธนบุรีไปทางไหน จะไปวัดไหนวัดไหนชื่อนายประโยงเกลื่อนไปหมดตั้งตรงจิตตั้งตรงจิตที่ไม่ใช่ใครเขาทั้งนั้นนี่ เป็นตัวอย่างแห่งการเจริญพระคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างจริงจังในสมัยของหลวงพ่อปาน ต่อมาเมื่อหลวงพ่อปานได้ทราบข่าวว่านายประโยงทำขึ้นแล้วก็ให้นายประโยงลงทุนสร้างวัดเขาสะพานนาค ที่จะเข้าเขาวงประจันเลยโคกสำโรงไปหน่อย สองหมื่นบาท วัดนั้นสร้างทั้งวัด สร้างกุฏิสร้างหอสวดมนต์สร้างศาลาการประเรียนสร้างพระอุโบสถลงทุนตั้งสองหมื่นบาท มูลค่าของเงินสองหมื่นบาทสมัยนั้นเยอะแยะ แต่ว่าคนที่จะลงทุนถึงสองหมื่นบาทได้ก็หายากเต็มที่ นายประโยงไม่อัน พอลงทุนถึงสองหมื่นบาทแล้วหลังจากนั้นก็ไปสร้างเขื่อนนาวัดบางโคอีกหมื่นสามพันบาท ติดติดกันนี่เป็นการเป็นผลกันได้ใหม่ๆนายประโยงก็สู้มาลงทุนไปอย่างนั้นแล้วแกบอกว่าตอนนั้นแกก็ยังรวยไม่มาก ก็จะเริ่มเป็นห้างแล้ว แต่ว่าแกบอกแกลงทุนไปสามหมื่นบาทเศษ เมื่อหลวงพ่อเอามาแล้วก็แกก็ให้มา แล้วผลที่สุดไอ้ผลกำไรทางบ้านมันก็ไล่ติดขึ้นมาเหมือนกัน แกบอกว่าควักมาให้หลวงพ่อสามหมื่นบาทกว่าๆแล้วแกก็มีสามหมื่นบาทกว่าๆเดี๋ยวหลวงพ่อท่านเรียกเป็นระยะระยะ เที่ยวนี้จะเอาสองพันเที่ยวนั้นจะเอาสามพันเที่ยวนั้นจะเอาห้าพันตามความจำเป็นในการก่อสร้างไม่ได้ส่งมาให้ทีเดียวสองสามหมื่น แต่ในเมื่อผลที่สุดในเมื่อหลวงพ่อเอามาหมดครบแกก็บอกว่าไอ้กำไรของแกก็ท่วมตัวครบ เป็นงั้นโดยบอกซึ่งไม่เคยขายได้อย่างนั้น ผลกำไรไม่ได้รวดเร็วอย่างนั้นตามปกติแต่ถ้าว่าเมื่อเวลาหลวงพ่อเรียกเข้าจริงๆก็ได้ครบ ถามว่ากำไรมีหมายถึงการลงทุนของคุณด้วยบอกว่าผมตัดทุนออกแล้ว เอาแต่กำไรชัดๆนี่มันเป็นอย่างนี้อานุภาพ